โอ้ สวยสวย ゆっくりゆっくりゆっくりね。おー、おいしい、おいしいね。โอ้ ตัวเล็กตัวน้อยก็มา โอ้โห โอ้ ตัวน้อยเต็มเลย โอ้โห มารอบนี้หลายกว่าเก่าอ่ะมึง ตัวน้อยเต็มเลย สงสัยออกลูกแน่ๆเลย
ダメだよ、バーってやらないやらない。ちょっとちょっと。
少しの手あげて。
うん、ほら、ほんと手で、手。
ほら、ここ、ここ。ここ。うん。
怒っちゃった。
じゃあ、もう帰る。
はい。
ほら。ここ。怒っちゃった。
怒っちゃった。
โอ้โฮ มีทุกสีเลยค่ะ สีขาว สีเหลือง สีส้ม สีดำ โอ้โฮ เต็มเลย อืม วิวค่ะ วิวสวยๆเลย เป็นสวนสาธารณะค่ะ สวนสาธารณะ คนมาออกกำลังกายเดินเล่นค่ะ มื้อนี้อากาศก็จะร้อน ร้อนคักอยู่ค่ะ อืม น้ำพุเพิ่นก็จะปล่อยขึ้นเป็นช่วงๆค่ะ บ่ได้ปล่อยตลอดเนาะ โอ้เย็นเย็นค่ะ โอ้เบิ่งลมสังเกตเบิ่งต้นไม้ค่ะ ลม เย็นสบาย ตอนแลงๆเนาะ ตอนเย็นอากาศก็จะเย็นๆ มาเที่ยวนี้ปลาหลายคัก ปลาเล็กปลาน้อยก็หลายลูก ลูกน้อยเต็มเลย ชมปลาสวยๆไปด้วยกันค่ะทุกคน ชมวิวสวยๆค่ะ อืม <laughs> รอปลามาหาค่ะ นี่ <laughs> มาแล้วมาแล้ว โอเค น้ำพุ น้ำพุจบแล้ว <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆค่ะ ตัวใหญ่ๆเลย โอ้โห ปลาคาร์ฟ สวยเนาะค่ะเนาะ สวยสวย โอ้ตัวใหญ่มากเลย มันสี โอเคค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ